ก็ร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดินถังนี้นะคะแคทได้เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ แต่ละมุมนั้นจะให้ดินที่แตกต่างกันไปแต่ละจุดนะคะ บางจุดก็มี
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
ทุกคนรู้ไหมคะ นี่คือแหล่งผลิตดินร่วนชั้นดีเลยนะจ๊ะ หญ้ารกๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครมองเห็นถึงประโยชน์สูงสุดที่เขาให้เรา เราก็จะได้ดินร่วนสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าใครมองว่าเมื่อสักครู่นั้นมันลำบากเกินไปมันหนักเกินไปนะคะ แคทมีอีกหนึ่งแหล่งนะคะ ในการหาดินร่วนดีๆ มาใช้งานนะจ๊ะ ดินบริเวณนี้นะคะ แคทไปร่อนเอามาได้อย่างง่ายดายมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะบ้านใครที่ปูหินนะคะ ก็คือโรยหินบริเวณทางเดิน เขาจะมีต้นหญ้าเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการเปื่อยเน่าทับถมผุพังนะคะ แคทจะพาทุกคนไปเอาดินบริเวณนั้นก็คือดินส่วนนี้นี่เองนะคะ ที่แคทไปร่อนเก็บเอามา มันเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ แล้วก็มีใบมะขามนะคะ เปื่อยเน่าผุพังสะสมลงมา รวมกับซากพืชที่เกิดจากวัชพืชนั่นเองนะจ๊ะ เป็นดินร่วนปนทรายที่มีความร่วนซุยโปร่งเบาแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแคทได้ดินร่วนชุดนี้จากแหล่งไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งนะคะ ที่แคทมา ร่อนเอาดินร่วนนะคะที่อยู่ใต้ต้นหญ้าเหล่านี้นะจ๊ะไปใช้งาน นี่ก็คือมุมที่แคทร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นก้อนหินนะคะ ที่ปูไว้แต่ดั้งเดิมนะจ๊ะซึ่งเราถอนหญ้าออกไปหมดแล้วนะคะ ก็คือหญ้ากลุ่มนี้นี่เองจ้าเมื่อร่อนดินได้ก็จะเป็นดินสวยๆดำๆที่อยู่ในถังสีดำใหญ่ๆที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวแคทจะมาถอนต้นหญ้าเหล่านี้ออกไปนะคะ แล้วก็ร่อนเอาดินร่วนนะคะ ที่เป็นสีดำๆอยู่ด้านล่างนี้นะจ๊ะ เห็นไหม มันจะมีลักษณะเป็นสีดำๆที่ซากพืชนะคะ เขาเน่าเปื่อยผุพังสะสมกันมาหลายปีเลยจ้ะ แคทก็จะได้ดินร่วนดีๆนะคะ ไปใช้งานไว้เพาะปลูกนะคะ ผสมดินปลูกพืชต่างๆ ที่เหมาะสมต่อไปนะจ๊ะ ก็ร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดินถังนี้นะคะแคทได้เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ แต่ละมุมนั้นจะให้ดินที่แตกต่างกันไปแต่ละจุดนะคะ บางจุดก็มีใบมะขามหมักมาก บางจุดก็เป็นดินร่วนปนทรายค่อนข้างมากนะคะ ขึ้นอยู่กับหย่อมหญ้าแต่ละหย่อมที่เราไปถอนแล้วก็นำเอาดินตรงรากของเขามาใช้งานนั่นเองจ้ะสำหรับถังนี้นะคะ ดินร่วนปนทรายนี้แคทจะนำไปผสมดินปลูกต้นแบล็คเบอร์รี่ให้กับคุณลุง FC ท่านหนึ่งนะคะ ที่สอบถามมาเมื่อคืนนะคะ เพื่อที่จะนำไปบำรุงต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ เนื่องจากใบของเขานั้นค่อนข้างมีปัญหา ทั้งนี้เนื่องมาจากดินปลูกเป็นหลักเลยนะคะสำหรับดินปลูกบางชนิดนะคะ ถ้าเราผสมผิดนั้นมันก็จะส่งผลกับรากแล้วก็แสดงออกทางใบโดยตรงนะคะ ถ้าใครสนใจดินหมักดินร่วนที่แคทมีนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามา ID ไลน์นี้ได้เลยจ้า เข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนนะคะ
ทำได้วันละ1กะละมัง2กะละมังก็เพียงพอแล้วสำหรับแคทนะคะ เนื่องจากมีภาวะกล้ามเนื้ออักเสบที่แขนนะคะทำงานหนักไม่ได้ ก็ร่อนได้ทีละหน่อย แล้วก็เก็บสะสมไว้ในกะละมังใหญ่ค่ะ แคทร่อนดินได้ประมาณ2กะละมัง แคทก็จะมาเทรวมกันในถังดำนะจ๊ะ เพื่อเก็บไว้ใช้งานในครั้งต่อๆไปค่ะ แล้วนี่เป็นกองเศษหญ้าที่แคทถอนออกมานะคะ แคทก็จะมากองรวมกันเพื่อหมักเป็นปุ๋ยหมักอีกทีนึงค่ะ ลดลาดด้วยตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์ชนิดใดก็ได้ที่เรามีนะคะ ก็เลือกใช้จุลินทรีย์ที่เหมาะสมนะคะ กองทิ้งไว้เดือน2เดือนแล้วก็จะได้ปุ๋ยหมักดีๆอีก1กองแล้วจ้า